สกรีน สองพันหกร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง ไม่เกินจริง ด้วยเครื่องสกรีนระบบมินิออโต้ พบกับเครื่องสกรีนมินิออโต้ที่มาพร้อมกับระบบการทำงานอัตโนมัติทำงานด้วยระบบมอเตอร์เซอร์โวสั่งการทำงานง่ายผ่านหน้าจอทัชสกรีนที่มีทั้งระบบภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ชุดโหลดแก้วอัตโนมัติที่ถูกติดตั้งมาพร้อมกับเครื่องสกรีนทำงานอัตโนมัติตั้งแต่ระบบลำเลียงแก้ว จนถึงขั้นตอนการอบแห้ง วงล้อ สิบสอง station ระบบ conveyor ที่รองรับการโหลดแก้วเข้า jig สกรีนได้อย่างต่อเนื่อง ความเร็วการหมุนส่วนนี้จะมีความสัมพันธ์กับความเร็วสกรีนชิ้นงานอีกด้วยค่ะ ทำให้สามารถสกรีนได้ไม่สะดุดเลยค่ะ และอย่างที่เห็นระบบของเครื่องสกรีนมินิออโต้เครื่องนี้จะทำการลำเลียงแก้วอัตโนมัติเข้าสู่ขั้นตอนการสกรีน ในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้แรงงานคนเลย ประหยัดต้นทุนไปได้ เพราะใช้คนน้อยแต่ได้งานมากกว่าเดิม และยังทำเวลาสกรีนได้เร็วถึง สองพัน ถึง สองพันหกร้อย ชิ้นต่อชั่วโมง และจุดเด่นของตัวเครื่องสกรีนมินิออโต้รุ่นนี้ยังสามารถสกรีนหลายรอบใบ สกรีนหน้าหลังได้ในครั้งเดียวแบบนี้เลยเช่นกัน โดยทั้งหมดนี้ถ้าไม่ใช้แรงงานคนเลยทำให้เครื่องรุ่นนี้เป็นที่นิยมอย่างมากเลยทีเดียว อุตสาหกรรมร้านสกรีน โรงงานสกรีน ขอบอกเลยว่านิยมมาก เป็นอีกรุ่นที่ขายดีเลยละค่ะ เมื่อสกรีนเสร็จไม่ต้องกังวลว่าชิ้นงานจะเลอะติดกัน เพราะว่ามีระบบอบลมร้อนเพื่อให้เร่งปฏิกิริยาให้หมึกสียึดจับกับพื้นผิวเร็วขึ้น แห้งทันทีและเครื่องอบลมเย็นที่คอยลดอุณหภูมิชิ้นงานและหมึกสีให้เย็นตัวเร็วขึ้น ในไม่กี่วินาทีก็สามารถหยิบจับสัมผัสลายสกรีนได้เลยแบบนี้ และพิเศษไปกว่านั้นเราได้เพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นไปอีก โดยจะมีเครื่องนับแก้วหรือเก็บแก้วอัตโนมัติพร้อมจัดเก็บชิ้นงานได้เลย สะดวกและประหยัดต้นทุนไปสุดๆ โรงงานและร้านสกรีนนิยมใช้สุดๆไปเลยค่ะ ท่านไหนสนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้มาก่อน สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่บริษัทนิจินจำกัด โทร ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า หรือทักไลน์ แอด NIJINPROPAD